สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะเพลงนี้น่าจะเอามาเชียร์ช่องแต่จริงๆไม่ได้อยากเชียร์ช่องไอ้พวยค่ะแต่อยากเชียร์ช่องอีเถิกเพราะว่าหายเหี่ยวไปหลายวันไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ค่ะก่อนอื่นที่จะก่อนไปฟังคลิปนะคะฉันเกริ่นนิดนึงว่าทำไมที่ฉันพูดถึงเรื่องเชียร์ช่องเพราะว่า หลายวันมานี้ถ้าไม่จำเป็น เราจะไม่เห็นช่องของอีเถิก เถิกทำคลิป ที่จำเป็นจริงๆวันหนึ่งสักคลิปหนึ่ง ไม่ขึ้นไลฟ์ไม่พูดถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวไอ้พวยปากหมาหลายๆเรื่องที่ในยามปกติเถิกน่าจะออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่อันนี้จะเงียบกริบแล้วก็ไปโผล่คอยตำหนิผัวปากหมาในคอมเมนต์ไลฟ์ผัวเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องแปลกๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีเถิกในยามที่ต้องการเงินขนาดนี้ถึงไม่ขึ้นช่องเลยอยากจะออกมาเชียร์ช่องและเรียกเถิกมาดูว่าแปลกไหมที่ไอ้พวยวันวันหนึ่ง ซ้ำแซะจ้ำจี้จ้ำไชอยู่กับเปรี้ยว ดูเหมือนเปรี้ยวจะเป็นอะไรที่ทำให้ไอ้พวยเข็ดฟัน และอีเถิกเข็ดใจหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันดูค่ะ
ทักไปที่ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะครับ หรือไม่ก็เบอร์โทรนะครับ คุณบัวพันธ์สุติ ถ้าเคยสั่งของนะนะครับ สั่งเข้าไปถ้าป้าสวนผักไม่ได้อ่านไลน์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับ เพราะว่าป้าสวนผักคนถือเครื่องอยู่เนาะเพราะว่าแอดมินบริษัทลางานกันอยู่นะครับ อยู่ในช่วงวันหยุดนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับแอดแอนหยุดต่อด้วยวันหยุดด้วยวันที่ สิบเจ็ด แอนก็จะหยุด ห้า วัน ส่วนเปรี้ยวหยุดถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับแอดเปรี้ยว
ค่ะจุดนี้เห็นไหมคะแปลกๆเหมือนไอ้พวยก็รู้ว่าเมียจะงอนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าถึงไม่แตะไม่อะไรพวกนี้ ลูกค้าไลน์มาสั่งของก็ไม่อ่านไม่อะไรต้องมาตามที่ไอ้พวยไอ้พวยก็เลยต้องบอกไปว่าคือตอนนี้เหมือนกับแอดมินไม่อยู่แต่แอดมินแต่ก่อนที่เคยมีอูฟูกันสี่คนไปนั่งแสลนหน้าแล้วเดี๋ยวก็ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมกันตอนเจ็ดสิบเก้าหมู่สองเนี่ยตอนนี้มันมันบริษัทยิ่งเปิดยิ่งเจริญลงเจริญลงนะคะเหลือแอดมินแค่สองคนแล้ววันนี้ก็ลากันไปอีเถิกอยู่คนเดียวก็เหมือนกับ คือแต่ก่อนยังทำคอนเทนต์เอาลูกมาเอ่อช่วยรับออเดอร์ออเดอร์อะไรนี่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยรับออเดอร์ก็ไม่รับจนเขาต้องมาตามทวงที่ไอ้พวยมันมีอะไรแปลกๆเขาร้อนเงินกันแทนที่จะ ช่วยกันทำมาหากินกับมีการงอนกันงอนกันเรื่องอะไรเอ่ย ตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ดิฉันสะดุดหูนะคะเดี๋ยวจะมีชัดๆว่าไอ้พวยเนี่ย อะไรก็ต้องแซะเปรี้ยวเรื่องผู้ชาย
ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวไม่มีงานทำนะโอ้ยงานเยอะครับ นะเสร็จจากร้านกาแฟเนี่ยก็ต้องไปต่อห้องห้องน้ำก็คือจะทำควบกันนะครับ ตอนนี้จะทำควบกันเลยทั้งทั้งร้านกาแฟแล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวห้องน้ำลุงช่างก็จะต้อง อ่าเนี่ยร้านวัสดุเขาเปิดนะไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ก็ต้องซื้อเหล็กมา ซื้อเหล็กมาตีกรอบนะครับตีกรอบแล้วก็ ดูความสูงของเสานะครับก็จะสั่งให้เขาหล่อเสาให้นะครับ นะหล่อเสามาตั้งในนี้ก็ จะต้องขึ้นขึ้นเสาแล้วก็ขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงเหล็กนะเพราะว่าขึ้นโครงหลังคานะครับขึ้นโครงหลังคาเมทัลชีตนะครับนะ ก็ทำควบคู่กันไปกับร้านกาแฟนี่แหละนะครับ อ่าถ้าขึ้นโครงแดดร้อนๆนะช่วงแดดร้อนเราขึ้นโครงตอนเช้า นะสายๆมาก็มาทำร้านกาแฟนะเพราะว่ามันอยู่ในร่มนะครับแล้วก็ พออากาศ บ่ายๆเย็นๆนะครับแล้วก็กลับไปทำ อ่าห้องน้ำนะทำควบคู่กันไปนะครับปีนี้ก็จะเน้นอ่า ร้านกาแฟกับห้องน้ำนะครับก็มีคุณแม่สาครนะครับต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะ คุณแม่สาครท่านก็อยากให้ลุงช่างทำบ่อน้ำพุ นะครับให้กับองค์ปู่ด้านหน้านะครับองค์ปู่ด้านหน้าคุณแม่สาครท่าน ท่านท่านทำบุญกับที่โรงเรียนเสร็จแล้วท่านก็ ท่านก็เกริ่นเกริ่นนำว่าอยากให้ลุงช่างทำบ่อน้ำให้กับองค์ปู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ แม่สาครก็จะ อ่า ช่วยเป็น อ่า ช่วยเป็นวัสดุนะครับที่เป็นเหล็กเป็นปูนพวกนี้นะครับ แม่สาครเกริ่นไว้นะครับเกริ่นนำไว้ ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่สาครด้วยนะครับ
ค่ะในไลฟ์นี้เนี่ยนะคะก่อนหน้านั้นก็มีการอ้อนค่างวดรถไถมีการบอก เอฟ ซี ว่าช่วยกันซื้อของช่วยกันนู่นนั่นนี่ไม่งั้นเนี่ยเอ่อเดือนหน้ารถไถจะต้องส่งค่างวดส่งค่างวดรายปีทำไมมีส่งค่างวดเขาก็จะมายึดรถไปคือมีมีลักษณะอาการอ้อนขอไกลๆไม่ตรงไปตรงมานักนะคะแต่บอกให้รู้ว่าฉันกำลังมีปัญหาเรื่องเงินนะ ถ้าเดือนหน้าฉันไม่มีเงินแสนนะฉันอาจจะโดนยึดรถนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ที่รักฉันถ้าเข้าใจก็โปรดโอนมา จงโอนมา จงโอนมา รักกู หลงกูโอนมา อันนี้เป็น แนวที่เขาทำได้ผลมาทีหนึ่งแล้วในเรื่องของ ภาษีย้อนหลัง คนซื้อกันคนช่วยเหลือกันตอนนี้ไม่พูดเรื่องภาษีแล้วไม่กุ้มใจละมีเยอะละ ตอนนี้มี ค่างวดรถไถเพิ่มมาอีกนะคะ จากนั้นก็มีการบอกถึงเรื่องงานแบบตอนนี้ จะมีงานนั้นเดี๋ยวจะเปิดเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดงานห้องน้ำและตอนเช้าลมเย็นๆไปทำห้องน้ำก่อนแล้วพอตอนช่วงเที่ยงช่วงสายมันร้อนแล้วก็ลงมาทำร้านกาแฟทำควบคู่กันไปตัวเองเป็นแรงงานหลักอยู่คนเดียวมีช่วยงานอยู่ก็คือบ่าวมืดที่เหลือไม่มีใครช่วยงานแล้ว แต่จะลุยงานกันแค่สองคนแล้วก็บ่นว่าไม่มีคนงานแต่ก่อนนี่อยู่กันเต็มยังไม่มีปัญญาจะทำอะไร ตอนนี้เหลือแค่สองคน แล้วพอเขาเหนื่อยเขาลางานก็ แอบบ่นเบาๆแอบบอกว่าขี้เกียจเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวก็หยุด ก็คุณให้เขา วันละร้อยเป็นรายวันให้บ้างไม่ให้บ้างด้วยการบอกว่าไม่มีก็มาขอเอาก็แล้วกันแทนที่จะบอกไปเลยว่ามาทำงานนะ นะให้ไม่ได้หรอกนะถึงสามร้อยมาทำงานเต็มวันนี่นี่นี่นะให้ไป สองร้อยห้าสิบเอาว่ากันไปตอนนี้กลายเป็นบอกว่าแต่ก่อนบอกเดี๋ยวมีเงินเดือนให้นะให้ไปเดือนสองเดือนเอออย่าเอาเลยเงินเดือนอะ มาทำงานไหนก็ค่อยได้ไปเป็นวันๆวันไหนตื่นมาทำก็ได้วันไหนไม่ทำก็ไม่ได้ ก็ยังพอเข้าใจเพราะเห็นว่าบางทีเนี่ยห้าวันไม่ออกจากห้องเลย นอนอยู่แต่ในห้องไม่ออกมาทำงานไม่อะไรเลย จะให้เป็นเงินเดือนก็ไม่ไหว แต่ที่เขาเป็นอย่างนั้นเพราะว่า คุณให้เงินเดือนเขาแบบไม่มีความหวังเลยหรือเปล่า เวลาให้พอให้เงินเดือนเขาได้ใช้ตั้งแต่เช้าสามทุ่มสี่ทุ่มยังขึ้นอยู่ข้างบนเลยไม่ใช่หรือ บางทีเขาก็เหนื่อยบางทีเขาก็เบื่อ ตอนนี้ยิ่งแล้วก็ไปใหญ่ ไม่ให้ละ ไม่มีก็มาขอเอาละกันจะซื้อบุหรี่เอามาเดี๋ยวให้ร้อยหนึ่งคือเขาแก่ขนาดนั้นแล้วนะคะเขามีลูก โตพอสมควรแล้วเขาควรจะมีอนาคตมีอะไรมากกว่ามาอยู่กับคุณแล้วก็คือมาต้องมาแบมือขอเงินเหมือนเด็กๆแต่ใช้งานเขาเหมือนเป็นข้าทาส ติฉินนินทาว่าเขาหยามเขาต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยมัน ไม่ไหวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดหน้างานเดี๋ยวจะทำตรงนั้นจะทำตรงนี้แล้วก็บ่นอยู่ว่าไม่มีคนช่วยงาน เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะต้องบอกว่า เหนื่อยไม่ไหวแม่ เอฟ ซี ก็จะเอาเงินมาให้จ้างพอให้เงินมาแล้วปุ๊บก็ไม่จ้างหรอกโอ้ยแบบแบบงานไม่ดี จ้างงานไม่ดีสู้ฉันทำไม่ได้ก็ทำเอง เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดค่ะ ส่วนไอ้บ่อน้ำพุที่จะรองรับเวลาไอ้จิตหงุดหงูน้ำแตกเนี่ยก็พูดมา นานแล้วนะคะ คือพูดเกริ่นอ่อยเหยื่อไว้เผื่อ เอฟ ซี คนไหนอยากร่วมทำบุญอยากได้ชื่อว่าโอ้ยเดี๋ยวได้ขึ้นสวรรค์ ทำอ่างน้ำพุให้พญานาคน้ำแตกมาเนี่ยนะ วันนี้มีคนมาตกหลุมและมีคนจะเสนอว่าเดี๋ยวจะเป็นคนออกค่าอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ให้ ทีนี้ตอนสร้างคุณคิดเหรอคะ เขาทำมาสวยๆแล้วจะให้คนที่ไม่มีศิลปะอะไรเลย อย่างไอ้พวยอย่างเงี้ยมาทำต่อ มันจะไหวเหรอคะ เดี๋ยวพอได้วัสดุมามันก็จะเหมือนกับ อืม อันนี้รอก่อนได้ มีอันนู้นสำคัญกว่าเอาไปใช้อีก เหมือนกับได้วัสดุเขาให้เงินมาซื้อวัสดุสร้างห้องให้ลูกเพราะบอกว่าจะทำห้องให้ลูก แต่พอเขาให้เงินมานู่นเอาไปทำร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงปิด ได้เงินมาทำร้านกาแฟแล้วตอนนี้เป็นยังไงร้านกาแฟร้านแรกรื้อ เอามาทำร้านกาแฟใหม่ ที่ยังไม่เสร็จ เงินที่จะสร้างห้องน้ำใช้ไปหมดแล้วมั้ง ตอนนี้เดี๋ยวพอได้เงินจากสาครมาว่าจะซื้ออุปกรณ์ไปซื้อเหล็กซื้ออะไร เงินบ่อน้ำพุก็เอามาสร้างห้องน้ำก่อน เพราะว่าเงินสร้างห้องน้ำเอาไปทำบ้านหมาหมดแล้ว อย่างนี้หรือเปล่า เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะคะคู่นี้ แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่พูดไม่เคยทำเสร็จหรอกค่ะ รับรองเลยไอ้จิตหงุดหงูก็จะมีแค่ท่ออยู่ในปากแค่นั้น ไม่มีทางเสร็จ ศาลพระพรหมมันยังยอดกุดอยู่เลย
เปรี้ยวหยุดนานได้เงินเดือนด้วยไหมไม่ได้ครับคุณอภัยวันนะครับเปรี้ยวเขาหยุดตั้งแต่วันที่สิบเนาะจริงๆวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยเปรี้ยวควรจะทำงานนะแต่ว่าเปรี้ยวเขาขอหยุดลุงป้าก็เลยอนุญาตให้หยุดให้หยุดยาวไปเลยก็สักสิบวันนะถึงยี่สิบเปรี้ยวเขาก็โอเคครับเขาอยากหยุดนานๆเพราะว่านานๆเขาจะได้ไปเจอเพื่อนนะครับนานๆจะได้ไปเจอเพื่อนนะไปเจอพัดลมด้วยนะครับ อืม ก็เป็นสิทธิ์ของพนักงานนะมันเพราะว่างานมันก็ไม่ได้ว่ามันจะหวือหวาเหมือนเมื่อก่อนนะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยแอดมินสี่คนเนี่ยนะครับทำงานก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนแต่ตอนนี้เหลือแอดมินบริษัทอยู่สองคนมีแอนแอนก็ทำเกี่ยวกับบัญชีนะครับให้กับบริษัทก็รับออเดอร์ด้วยนะเปียวก็เปียวก็จะถือโทรศัพท์เครื่องนึงนะครับคอยรับอ่านไลน์ลูกค้านะครับ เอฟ ซี ที พี ทุกคนนะครับทุกท่านที่สั่งสินค้าประจำนะครับแล้วก็ก็ทำร้านกาแฟขึ้นมาก็ให้เปรี้ยวมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนะแต่ตัวเปรี้ยวเองเนี่ยเขาเขาเขายังไม่กระตือรือร้นสักเท่าไหร่ก็ค่อยๆปรับปรุงกันไปเนาะค่อยๆปรับนะครับค่อยๆปรับนี่ก็ก็ต้องใช้เวลาแหละนะครับต้องใช้เวลาอยู่
ค่ะ บริษัทของไอ้พวยอีเถิกเนี่ยเปิดมาสามปีได้แล้วแหละ แล้วก็แอดมินตั้งแต่แรกก็เป็นชุดเนี้ยชุดเดิมมีเปรี้ยวนี่แหละ คุณรักมากชอบมากถึงขนาดพอคุณย้ายมาอยู่ดงดอกหอบหิ้วเอาเปรี้ยวมาด้วย หอบหิ้วเอาเปรี้ยวมาด้วย แต่บอกว่าเหมือนกับยังทำงานไม่รู้ประสาไม่คล่องมือ ทำไมถ้าเขาทำงานไม่เก่ง คุณถึงเลือกให้เขามาทำอยู่กับคุณล่ะ เพราะอะไร แปลว่าที่เลือกเปรี้ยวมาเนี่ยไม่ได้เลือกเพราะว่าเด็กคนนี้มีความสามารถเด็กคนนี้ หรือรู้จักงานดีแต่เป็นเพราะหน้าตาเป็นเพราะอะไรยังไงหรือเปล่า หรือตอนนั้น เลือกเปรี้ยวมาเพื่อที่จะเอามาสังเวยหลานชายตัวเองหรือเปล่า และในที่สุดครอบครัวเขาก็แตกแยกกัน เพราะว่าเอาเด็กคนนี้มาให้ใกล้ชิดกับหลานชายตัวเองแล้วก็เลยเกิดประเด็นในครอบครัวกัน อย่าบอกนะคะว่าอียานโกหกอียานพูดไม่จริงกูมีแชทหมดนะกูเปิดไปหลายรอบแล้วอย่าให้กูต้องเปิดอีกกูสมเพช แต่วันนี้ไอ้พวยเนี่ย ทุกครั้งที่เปรี้ยวลาไปนานๆไอ้พวยจะมีการพูดถึงว่า เดี๋ยวจะต้องโดนพิจารณาทำงานไม่ดีไม่รู้จะจ้างไว้หรือเปล่าใครจะออกอะไรเขาจะพูดทำนองให้เปรี้ยวเนี่ยต้องตกใจว่าจะถูกให้ออกเหมือนคนอื่นๆหรือเปล่าจะต้องรีบกลับมาแล้วทุกครั้งในการพาดพิงก็จะพาดพิงอยู่สองจุดเรื่องผู้ชาย เปรี้ยวไปพบผู้ชายเปรี้ยวไปมีความสุข เขาเน้นตรงนี้เห็นไหมคะแล้วก็ ทำงานไม่เป็นทำงานไม่เก่งยังไม่รู้ประสาเป็นแม่ที่ไม่ดี ไม่ดูแลลูก ชัยพลจะตำหนิเปรี้ยว ในทางส่วนตัวหนักเกินไปเกินกว่าความสัมพันธ์แอดมิน กับเจ้านาย ลูกจ้างนายจ้างว่างั้นเถอะ เขาเลี้ยงลูกไม่เป็นเขาไปมีแฟนไปติดผู้ชายจะไปอยู่กับผู้ชายไปเสือกอะไรเขาคะมึงไปหึงไปหวงอะไรเขาหรือว่าเปรี้ยวมันเปรี้ยวจนเข็ดฟันเคี้ยวทีไรมัน เข็ดฟันทุกทีหรือเปล่า ก็เลยต้องมาออกอารมณ์ทางนี้ มันยังไงกัน ทำไมคุณต้องไปคอยตำหนิแล้วถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยู่มาสามปียังทำงานไม่เป็นแต่คุณโอบอุ้มเขาไว้ตลอดเพราะอะไรเขามีดีอะไรไม่เก่งงานแต่เก่งอะไรคะ งานนั่งโต๊ะไม่เก่งงานนั่งเตียงเก่งเหรอหรือยังไง อันนี้สงสัย แล้วคุณก็มาพูดเองว่าเขาไม่เป็นงานยังไม่รู้ยังต้องเรียนรู้จะไปเรียนรู้ทำไมคะบริษัทมันจะเจ๊งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเจริญหวดเจริญหวบจากแอดมินสี่คนเหลือแค่สองคนตอนนี้งานมีไม่ค่อยมาก ลดแอดมินลงเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีคนซื้อของ เจริญหวบขนาดนั้นเนี่ยจะไปเรียนรู้มันทำไมล่ะเดี๋ยวบริษัทก็ปิดแล้วไม่ต้องรีบเรียนรู้ไม่ใช่เหรอ นี่แหละค่ะที่ฉันถึงตั้งหัวข้อทำนองนี้ว่ามันเปรี้ยวจนเข็ดฟันหรือเปล่า คุณว่าเขาไม่เก่งงานแต่คุณก็หอบหิ้วเขาไปตลอด เวลาเขาห่างไปไหนห่างไปไกลลา พักไปคุณก็ แซมแซะเขาไปเจอเพื่อนไปเจอแฟนไปเจออะไร คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า หรือคุณเคยกินอะไรแล้วมันเข็ดฟันเลยกลัวคนอื่นก็จะเข็ดฟันด้วยอย่างนั้นหรือเพราะแบบนี้หรือเปล่าเมียคุณถึง ไม่ขึ้นช่องเลย เมียคุณอาจจะเข้าใจผิดนะ ขึ้นช่องกับขึ้นห้องต่างกันนะ ไม่อยากขึ้นห้องกับผัวเพราะผัวไปเข็ดฟันที่อื่น ก็ขึ้นช่องบ้างก็ได้นะได้เงินนะ